วันนี้วันที่เก้ามกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเด็ก สำหรับประเทศไทย ก็จะพูดถึงเรื่องของเด็กอีกครั้งหนึ่งในหัวข้อว่าเราได้เตรียมพร้อมเพื่อการ พัฒนาตนเพื่อ รองรับ การพัฒนาตน ของเด็กหรือยัง ตามที่เราทราบกันเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กก็คือผู้ที่จะสร้างโลกในอนาคตถ้าว่า วันนี้เราได้เตรียม การสิ่งต่างๆดีเด็กก็จะได้เกิดมาใน สภาวะแวดล้อมทุกอย่างที่ดีเด็กก็จะพัฒนา เป็นคนดีแล้วก็เป็นกำลังที่จะสร้างโลกนะ ที่ดีในอนาคตได้ แต่คำถามคือเราได้เตรียมพร้อมเราได้เตรียมสิ่งดีๆไว้ให้เด็กหรือยังนะ เรามีเวลาให้เด็กพอหรือไม่ เราได้ให้ความรักความอบอุ่น ให้การพัฒนาจิตใจเขาเพียงพอหรือไม่ เราได้สั่งสอนเขาในเรื่องของการเป็นคน ที่สมบูรณ์ เป็นคนที่พร้อม ที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างผู้ที่มีความ สร้างสรรค์อย่างมีชีวิตชีวา อย่างมีความสุขหรือยัง เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนี่ย ในปัจจุบันนี้ เรา ตกอยู่ในโลก ที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ บริโภคนิยมโลกาภิวัตน์ซึ่งคนมุ่ง กันในการแสวงหาปัจจัย วัตถุ เพื่อที่จะบริโภค เพื่อความเป็นอยู่ คนร่ำรวยคนมีอำนาจทางเศรษฐกิจการเมือง ก็มุ่งพัฒนาประเทศในทาง เศรษฐกิจทางวัตถุโดยที่คิดว่าถ้ามั่งมีมากเนี่ยมีเศษมากก็จะมีความสุขมาก มันก็จะมีคนจำนวนมากที่พ่ายแพ้กลายเป็นคนจนคนยากไร้ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมมันมากขึ้นคนส่วนหนึ่ง ส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนค่าเทอมเป็นล้านบาท แสนบาทล้านบาท อีกส่วนหนึ่งที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสื้อผ้าใส่มาโรงเรียนไม่มีอาหารกลางวัน ค่าอาหารกลางวันแม้แต่อาหารที่บ้านก็ไม่มีไม่มีจะกินนะ เนี่ย คุณครูก็ขาดแคลน เนี่ยกลับบ้านเวลาจะเรียนหนังสือก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่ได้เอาใจใส่เพราะความยากจน จนไม่มีความรู้ในการสอนลูก แล้วก็ความกังวลในการหากินเนี่ย ทำให้ไม่มีเวลาที่จะเอาใจใส่ลูก อันนี้คือปัญหาของสังคม พ่อแม่ที่เป็นคนรวยก็จะคิดว่า จะ รีบเร่งให้เด็กหาความรู้ ทางวิชาการ เพื่อที่จะเติบโต มีความรู้ในการทำงานหาเงิน อันนี้เพื่อที่จะหาเงินเพื่อจะได้ซื้อสิ่งต่างๆมาบริโภค มันก็จะ เราก็มันก็ตกอยู่ในความคิดที่ว่า เรากำลังสร้างหุ่นยนต์ กำลังประกอบหุ่นยนต์อยู่ ประกอบหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไป ใน แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตผลิตสินค้า เพื่อตอบสนองแต่แก่การบริโภคของผู้คน แก่ตัวเองด้วยเนี่ย เด็กก็จะกลายเป็นแรงงาน ขาดความเอาใจใส่ พ่อแม่ไม่มีเวลาเอาใจใส่ลูก ที่จะให้ลูกได้ รับความรู้สึกดีๆความรู้สึกดีๆจากพ่อแม่ความรักความอบอุ่นความเข้าใจความเป็นกันเอง นี่มันไม่มี เด็กก็จะกลายเป็นคนขาดนะขาดความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกของมนุษย์นะที่มันขาดหายไป ความรู้สึกที่ว่ารู้สึกความรู้สึกที่เอาใจใส่กันรู้สึกถึงความรู้สึกนึกคิดของกันและกันเนี่ย แล้วก็แก้ปัญหาให้แก่กันและกันเนี่ย มันหายไป เนี่ยมีแต่ว่า ความความรีบเร่ง ความรีบเร่งรีบเร่งบังคับ กดดันเด็กให้รีบทำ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  รีบ รีบแต่งแต่งตัว อารีบอาบน้ำรีบแต่งตัวแล้วก็รีบไปโรงเรียนรีบหาความรู้เนี่ยเด็กมันถูกกดดัน ไม่ใช่กดทับนะ ไปที่โรงเรียนก็เต็มไปด้วยหลักสูตรที่จะกดดันเด็ก เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ คุณครูก็จะถูกกดดันให้สอนวิชาการต่างๆเมื่อเด็กไม่มีความพร้อมจะเรียนเนี่ยก็จะถูกคุณครูดุ กดดันครูอารมณ์เสีย ถ้าถ้าเด็กโรงเรียนดีๆก็สามารถสอนได้มากนะแต่ถ้าโรงเรียนไม่ดีเด็กก็จะมีปัญหาครูก็มีปัญหา นี่คือโรงเรียนดีๆเด็กก็จะเด็กพ่อแม่ที่มีเงินได้เข้าโรงเรียนดีๆก็จะเป็นอย่างนี้ พ่อแม่ก็จะรีบร้อน กดดันเด็กให้รีบไปโรงเรียนไปเรียนไปเรียนไปหาความรู้ คุณครูก็จะรีบป้อนความรู้ให้แก่เด็กเด็กจะกลายเป็น เป็นหุ่นยนต์ที่ เรียกว่าที่ถูกพ่อแม่ถูกครูสร้าง แล้วก็โปรแกรม พัฒนาการทางจิตใจ ทางอารมณ์มันก็หายไป นะครับ เด็กก็ถูกกดดันกดทับ ตามที่มีการประท้วงกันอยู่ เด็กไม่รู้จักเด็กก็จะขาดความละเอียดอ่อนทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจความรู้สึก ถึง ความความรู้สึก เด็กขาดการหยั่งรู้ในความรู้สึกของพ่อแม่ความรู้สึกนึกคิดของคุณครู ความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นเนี่ยมันขาด มิติของการเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่น ขาดความเข้าใจและขาดการที่จะแก้ปัญหาการประสานงานการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนี่มันหายไปเพราะมันคนคิดว่า เด็กคือแรงงานคือหุ่นยนต์ที่จะต้องรีบไป โปรแกรมไปทำงานนะครับ เนี่ย มันก็สร้างเด็กที่ผิดบิดเบี้ยวสร้างผู้ใหญ่ที่บิดเบี้ยวไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจผู้อื่นพอแต่งงานมีครอบครัวก็มีปัญหาในครอบครัว ทำงานร่วมกับเพื่อนก็มีปัญหาร่วมกับเพื่อนเพราะมันมีแต่ว่างานงานงานนะไม่เข้าใจคน ไม่เข้าใจคน กลายเป็นคนอ้างว้างโดดเดี่ยว เต็มไปด้วยความเก็บกดนะมีปัญหาทางอารมณ์ก็แก้ไม่ถูก ก็ระเบิดออกมาเป็นความแตกแยกในสังคมเป็นการระเบิดอารมณ์ใส่กัน เราจะเห็นสังคมมีปัญหา ระเบิดอารมณ์ใส่กัน บนถนนเวลาขับรถก็ แซงกันบ้างกันบ้าง เนี่ยมันก็ มีปัญหาหัวร้อน <laughs> หัวร้อน ในสภาก็ถกเถียงกันนะหน้าดำหน้ามืด ในที่ทำงานก็มีนะเนี่ยไม่เข้าใจกัน นี่คือพวกพวกที่มีเงินมีความพร้อมแต่คนที่ไม่มีเงินพ่อแม่ที่ไม่มีเงินลูกมี ไม่มีพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลก็ปล่อยนะ ไปเล่นกันไม่ได้สนใจเรียนพ่อแม่เครียดกับการทำงานก็เอาอารมณ์เครียดมาถ่ายทอดให้เด็ก พ่อแม่กังวลก็ถ่ายทอดอารมณ์กังวลให้เด็ก พ่อแม่ไม่มีความมั่นคงในจิตใจก็ถ่ายทอดความไม่มั่นคงในจิตใจให้เด็กเนี่ย บางทีพ่อแม่ก็มองเด็กว่าเออทำ ทำแต่จะทำนู่นทำนี่เออทำไม่ได้หรอกผิดเนี่ยอย่าไปทำเนี่ยทำไม่ได้หรอก พอเด็กทำผิดมาก็ดุด่าว่ากล่าวนะเพราะพ่อแม่อารมณ์เสียนะ อารมณ์พ่อแม่อารมณ์เสียก็มาระบายกับลูก นะอันนี้คือปัญหานะครับ ก็ทำให้ลูกเนี่ยมีสภาพอารมณ์ที่ผิดไปนะครับ การขาดเด็กเมื่อไม่มีการฝึกอบรมทางด้านอารมณ์ เด็กจะขาดความอดทน ขาดการควบคุมอารมณ์ตัวเอง ปัจจุบันมันน่ากลัว คือ การสั่งสอนให้เด็กรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นก็เออเด็กก็ฟุ้งพ่อแม่ฟุ้งซ่านเด็กก็ฟุ้งซ่านพ่อแม่เครียดก็เครียด สังคมที่มันแข่งขันกัน แล้วก็วิกฤตเนี่ย ทำให้คนมันเครียดกัน หมกมุ่นอยู่กับการแข่งขันลืมดูลูก ลูกก็จะเล่นกันบ้าง ไม่รู้จะควบคุมอารมณ์ตัวเอง สังคมที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ เกม ออนไลน์ เกมคอมพิวเตอร์ ยาเสพติด ถัดมาก็คือ การยั่วยุทางเพศนะครับ สื่อมันเต็มด้วยสิ่งยั่วยุ ทางเพศ การแต่งกายของผู้คนบนถนนก็ยั่วยุกัน เด็กที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ก็มันปล่อยไปตามอารมณ์ได้ได้ง่าย ไหลไปอารมณ์อารมณ์ได้ง่าย ก็จะพบว่าพอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเด็กก็จะ เรียกว่าปล่อยใจไปตามอารมณ์ เนี่ยก็จะมีการ สมสู่กัน แล้วก็มีลูก ในวัยเรียน ก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ เด็กควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อดทนต่ออารมณ์ไม่ได้ความที่จะขยันเรียนเรียนให้ได้เรื่อง ได้ความรู้จริงจังก็ไม่มี เด็กก็จะขาดคุณภาพ ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ คนที่มีปัญหาคนที่ขาดคุณภาพเต็มประเทศก็จะเป็นกลายเป็นข้าราชการกลายเป็น โตขึ้นเป็นข้าราชการเป็นประชาชนเป็นอะไรที่ขาดคุณภาพ ก็สร้างปัญหาแก่ประเทศ นี่คือ อาตมาจะมาถามแล้วก็มาตอบ เราได้สร้าง สิ่งแวดล้อมได้เตรียมพร้อมที่จะ ปลูกฝังบ่มเพาะ ให้เด็ก เติบโต เป็นพลเมืองที่ดี เป็นมนุษย์ที่ดีหรือยัง เราได้ทำกันหรือเปล่าเราได้เข้าใจกันไหมเนี่ย เด็กคือเรียกว่าเด็กคืออนุสาวรีย์ของพ่อแม่ เด็กคือ ผลิตผลของสังคม สังคมไม่ดีก็สร้างเด็กไม่ดีก็สร้างสังคมไม่ดีต่อไปสร้างโลกไม่ดี นี่คือคำถามและคำตอบนะแล้วเราจะตอบให้ถูกเราจะสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีก็กลับมาที่ตัวเอง เรามีชีวิตอย่างคนหรือยัง เราเป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์ เนี่ยหุ่นยนต์ซอมหุ่นยนต์หรือซอมบี้วันวันตื่นมาก็รีบออกจากบ้านทำงานทำงานทำงานงานหาเงิน กลับมาก็ใช้เงินเนี่ยตอนเย็นๆใช้เงินเสาร์อาทิตย์ใช้เงิน วันหยุดใช้เงิน เนี่ย นอนหาเงินหาเงินเงินใช้เงินใช้เงินเนี่ย ใช้เงินเพื่อหาความสุขแต่ไม่ใช่คน เราไม่ได้มองคนอื่นว่าเป็นคนตัวเองก็ไม่รู้สึกเป็นคน มันไม่เข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกตัวเองความอารมณ์ความรู้สึกผู้อื่น แล้วก็สัมพันธ์กันอย่างคน มองคนอื่นเป็นคนหรือเปล่า มีชีวิตชีวาไหม มองเขาว่าเป็นคนมีชีวิตชีวามีชีวิตมีชีวามีความรู้สึก มีชีวิตจิตใจหรือเปล่าเราได้แคร์ความรู้สึกของคนอื่นไหม เราได้แคร์ความรู้สึกของตัวเองไหมเรามีความสุขความทุกข์เรามีความคิด เราได้เชื่อมโยงสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือเปล่านี่ อันนี้คือต้องกลับมาหา คุณค่าในศาสนา คุณค่าในศาสนา ที่มีความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลร่างกายดูแลจิตใจ แล้วก็สัมพันธ์กันอย่างคน คนมันต้องสัมพันธ์กับคนอย่างคนติดต่อ เราสัมพันธ์กับตัวเองได้หรือยังเราแล้วก็เราจะรู้ว่าเราจะสัมพันธ์กับผู้อื่นได้หรือเปล่า ก็ขอจบนะเราสัมพันธ์กับตัวเอง นะให้เราเป็นคนมีชีวิตจิตใจได้หรือยัง แล้วเราสัมพันธ์กับผู้อื่นนะเป็นคนมีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกสุขทุกข์ กับผู้อื่นได้หรือยังนี่คือคนเนาะไม่ใช่หุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์ไม่ต้องการอะไรมากต้องการ พลังงานเพื่อมันทำงานได้ แล้วก็หน้าที่หน้าที่ <laughs> แค่นั้นนะครับ แต่คนคือมีชีวิตมีจิตใจ จิตใจสัมพันธ์กับตัวเองจิตใจ สัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ สุดท้ายก็อนุโมทนาทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมจนจบนะก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ แล้วก็นำไปแก้ไข ปรับปรุงตัวเอง มีความพร้อม ที่จะเป็นคน แล้วก็ มีความพร้อมที่จะ สั่งสอนอบรมเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เด็กได้เติบโตมาอย่างเป็นคนที่สมบูรณ์เพื่อสร้างโลก สำหรับคนเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ก็ขอจบสาธุทุกคนที่รับฟังรับชม